เทคนิคเคล็ดลับวิชาชีวิตขั้นสูงนะคะ พี่กุลอยากบอกว่าทุกคนนะคะ คงจะเคยมีนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่ว่า อยากจะตบใครสักคนนะคะ ให้มันสาแก่ความเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ต้องค่ะ พี่กุลอยากบอกว่าวิชาชีวิตอันนี้นะคะสำหรับมนุษย์คนไหนที่ได้รับการอบรมจิตหรือว่าฝึกจิตนะคะ เอาเทคนิคเคล็ดลับวิชานี้ไปใช้นะคะ เราจะต้องพลิกเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยการปรับขึ้นอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ให้อยู่แดนบวกแดนดีนะคะ แล้วเราก็สนุกมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ให้เขาเห็นแล้วก็มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ มีชีวิตที่สนุกมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่เจ๋งที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราก็มีความสุขที่สุด มันจะเป็นการที่แบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่เอาเวลาอันมีค่านะคะ มาสร้างความสำเร็จความสุขนะคะ คุณภาพชีวิตที่ดีให้ตัวเอง ส่วนคนที่เขาอ่ะมองอยู่นะคะ เขาก็จะตายทั้งเป็นเองโดย